สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะแล้วก็มาลองของกันอีกแล้วนั่นเองนะคะ เห็นชื่อคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะคะ ว่าวันนี้ก็จะมาลองของเป็นอ่าลิปสติกนะคะที่ออกใหม่จาก โฟร์ ยู ทู นั่นเองนะคะ โฟร์ ยู ทู Harder Baby นั่นเองนะคะเออนะคะ ก็มาในรูปแบบซองนะคะ ไม่ใช่มาในรูปแบบที่เป็นมินิแบบนี้นะคะ เป็นเป็นรุ่นที่ขายดีของ โฟร์ ยู ทู นั่นเองนะทุกคนเป็นรุ่นจิ้มจุ่มเนื้อ matte นั่นเองนะคะโอ้แต่เนื้อสีนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ขนาดเนี่ยประมาณไหนนะคะ แล้วก็สีสวยไหมนะคะ เพราะว่า <laughs> มิวเอามาสีเดียวนั่นเองนะคะคือเบอร์ สิบสอง แล้วก็ทำไมถึงเลือกสีนี้นะคะ ยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ ทุกคนเราก็จะมาลองของค่ะเป็น โฟร์ ยู ทู Harder Baby นั่นเองนะคะ ทุกคนเบอร์ สิบสอง นั่นเองนะคะ สาเหตุที่มิวเลือกเบอร์ สิบสอง มานะคะก็เพราะว่าอยากได้สีที่ทาได้ทุกวันนะคะ ซึ่งโทนชมพูเนี่ยมิวคิดว่าเอ้ยมันมันมันมีแล้วนะคะ ก็เลยอยากได้เป็นโทนส้มนูดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่โทนส้มนูดก็ไม่ได้เหมาะกับเราทุกโทนใช่ไหมที่เลือกเบอร์ สิบสอง มานะคะเพราะว่าหลังจากที่มิวลองลงหลังมือแล้วนะคะก็มันจะออกเป็นโทนสีที่แบบโทนส้มๆอมชมพูอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะซึ่งสามารถทาได้ทุกวันเลยนั่นเองนะคะ แต่ว่าลองที่ปากนี่จะเป็นยังไงนะคะเราก็จะมาดูกันเลยนะคะ เริ่มจากตัวแพ็กเกจนะคะทุกคนซึ่งน่ารักมากฉันชอบอะไรที่มันเป็นแบบซองแบบนี้มากเลยทุกคน เดี๋ยวนี้นะคะก็คือชอบอะไรที่มันมาแบบเป็นซองแบบนี้แล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างที่จะมันดูสะอาดอะไรเงี้ยแล้วก็ดูมีแบบซองที่เอาไว้แบบปกป้องสินค้าข้างในได้ดีอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็สีของเขาก็มีความน่ารักน่าใช้มากเลยนะทุกคน ตัวนี้นะคะมาในปริมาณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ กรัมนั่นเองนะคะ ทุกคนมิวซื้อมาจากที่วัตสันนั่นเองนะคะ ราคา เจ็ดสิบเก้า บาทนั่นเองนะคะ ทุกคนตัวนี้เขามีวางขายตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนแล้วนะคะ แต่ว่าออนไลน์เนี่ยเขามีมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่มิวรอไปซื้อของจริงมากกว่า เพราะว่าอยากลองของจริงนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะคะ มาเรามาแกะกันนะจ๊ะตื่นเต้น เลือกมาสีเดียวด้วย แล้วก็แบบอยากลองเฉยๆว่ามันสีประมาณไหนเงี้ยอืมนะคะ ก็เลยใช้เลือกสีมาเพราะว่าทาแบบน่าจะทาทุกวันเนาะอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยทุกคนมันมีความแบบจิ๋วหลิวมากเลยนะคะ ตัวข้างหน้านะคะก็จะมีความเป็นพิมพ์ลายเป็นนูนต่ำคำว่า harder แบบนี้นะคะ ข้างล่างจะเป็น สีชื่อสีบอกไว้ว่าเบอร์ สิบสอง นะ มาเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย ขนาดแบบไม่ยังไม่เท่าฝ่ามือมิวเลยนะคะ เพราะว่าเขามาในปริมาณแบบหนึ่งจุดอะไรเนี่ยกรัมสักอย่างนะคะ เทียบกับตัวใหญ่ที่มิวมีนะคะนั่นเป็น Love Me Harder ทู นะคะของ โฟร์ ทู นั่นเองนะคะทุกคนก็เป็นรุ่น Harder เหมือนกันเนาะแต่นี้เป็นรุ่น Harder ทู นั่นเองนะคะสีที่ออกใหม่แบบ สีที่รุ่นที่สองนะคะนี่ เทียบกันก็คือจะแบบห่างกันค่อนข้างที่จะเป็นสองเท่าเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนนี่ก็มาเทียบกันให้ได้ดูแบบนี้เลยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวมาลองข้างในกันนะคะว่าจะเป็นยังไงพอเปิดมาแล้วอ่าทุกคนตัว applicator เขาค่อนข้างแบบเนี่ยน่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลย มันอันเล็กแบบขนาดพอดีปากเราทาได้อยู่นะคะเนี่ยแล้วก็มาเป็นแบบทรงหยดน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นรูปกำมะหยี่ทรงกำมะหยี่นั่นเองนะจ๊ะทุกคนลองที่หลังมือก่อนนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ เห็นไหมเนี่ยทุกคนมันเป็นสีที่มิวคิดว่าเออน่าจะทาได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะเลยวันนี้ก็เลยแต่งหน้าแบบเป็นโทนส้มๆมานะคะ แล้วก็ชุดสีส้มด้วยนะคะ เพื่อจะแบบเอ้ยจะได้ให้มันเข้าคู่กันนะคะ แต่ว่าอันนี้จะมีความอมชมพูอยู่นิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้มันดูเหลืองจนเกินไป เพราะว่ามิวคิดว่าหน้าตัวเองอ่ะมันเหมาะกับโทนอมชมพูอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ ถ้าทาเป็นส้มทั้งหมดไปเลยมันหน้ามันจะดูเหลืองมาก มันดูเป็นความดีซ่านมากนะคะ แต่ว่า จะมาลองกันนะคะทุกคน นี่หลังจากที่ลองตรงนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าเนื้อเขาทาง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นเนื้อ matte ที่ มันไม่ได้ matte อะมันเขาบอกเป็นเนื้อแบบที่มันเป็นอะไรนะกำมะหยี่อะทุกคน เราจะลองทาที่ปากกันเลยนะจ๊ะ ก่อนทาลิปนะคะมิวได้ทาเป็นลิปลิปมันไปแล้วรอบนึงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ปากมันแห้งจนเกินไป เพราะว่าสังเกตลมไม่ว่าวันนี้อากาศที่ค่อนข้างจะแห้งแล้วก็หนาวเลยทีเดียวนะ อากาศเย็นอยู่ไม่ถือว่าหนาว มาลองดูทาด้านในปากก่อนนะคะ เราจะลองเกลี่ย มิวเป็นคนปากค่อนข้างที่จะขอบสีดำคล้ำเนาะ มันก็จะดูแบบ แปลกๆนิดนึง แต่มันนี้หน่อยก็ได้นะทุกคน อันนี้คือทาไปรอบแรกที่เอาลองเอานิ้วเกลี่ยดูนะคะ แล้วก็ค้นพบว่า มันก็กลบสีปากค่อนข้างที่จะแบบโอเคในระดับนึง แต่ว่ายังไม่ถึงขนาดมิดเกินนะคะ นี่คือทาแบบใช้นิ้วเกลี่ยรอบแรกนะคะทุกคนอย่ามาใกล้ๆ แต่สีแบบสีน่ารักนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเข้ากับสาวผิวโทนน้ำผึ้งแบบเราแบบนี้เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามันมีความอมชมพูอยู่นิดนึงนะคะ เบอร์สิบสองอ่ะมันมีชื่อว่า Love Pear เฮ้ยมันดูแบบขับผิวของเราอยู่นะ มันไม่ได้ดูอ่อนเกินไปนะคะ แต่มันทำให้หน้าเราดูสว่างใสขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้คือทาแบบรอบเดียวนะคะ ที่ใช้นิ้วเกลี่ยเอานั่นเอง ทาแบบเบลอๆนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาทาแบบเต็มปากกันดูนะคะทุกคน สียังสวยอยู่นะคะทุกคนนี่เฮ้ยมันขับผิวดีอะทุกคน เลือกมาไม่ผิดจริงๆนะจ๊ะอ่ะติดฟันด้วย อาจจะต้องรอให้เขาเซ็ตตัวสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเอามันจะติดแมสหรือว่าติดแก้วติดหลอดอะไรอย่างที่เขาบอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ ก็คือไปถ่ายรูปคู่กับน้องเขามานั่นเองนะทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยสีสวยอะทุกคนไม่เคยทาสีอ่อนที่แบบไม่อ่อนจนเกินไปสำหรับสีผิวของมิวนะคะ แล้วก็มันยืนอยู่ในโทนส้มโทนอมชมพูอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้หน้าเราดูแบบน่ารักขึ้นใสขึ้นแล้วมันก็เข้ากับ <laughs> เมคอัพตัวนี้ด้วยนะคะทุกคนเออวันนี้แต่งมาก็มีความว่าสีส้มอยู่แต่ว่าน่ารักมากทีเดียวพร้อมกับเสื้อของเรานั่นเองนะคะ น่ารักมากไม่เคยทาปากสีนี้เลยอะทุกคนตอนแรกคิดว่ามันจะอ่อนไปด้วยซ้ำสำหรับสีผิวเราแต่พอดูส่องกระจกแล้ว เข้าทุกคนได้เมคอัพมันได้นะสำหรับวันนี้นะจ๊ะอืม ถ้าทาแบบเบลอๆเหมือนตอนแรกก็คือก็ยังสวยได้อยู่นะคะทุกคนแต่ว่าถ้าทาเต็มปากเนี่ย ก็ดูสวยไปอีกแบบนั่นเองนะทุกคนเออเดี๋ยวมิวจะลองเทียบเนื้อของ Harder ทู นะคะ ที่เป็นหลอดตัวเต็มอันนี้กับ อ่า โฟร์ ยู ทู Harder แบบ อันที่เป็นตัวเล็กนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะ หลังทาปุ๊บเนี่ย เขาเนื้อแห้งแบบเป็นกำมะหยี่จริงๆนะคะกำมะหยี่เหมือนเราที่ที่เราสัมผัสกับกระเป๋ากำมะหยี่เอยเสื้อกำมะหยี่เอยอะไรเงี้ย เนี่ยตัวนี้คือไม่มีความเหนียวปากแต่อย่างใดเลยครับลิปแมทบางตัวมันอาจจะทำให้แบบ เออเอออะไรเงี้ยแต่ตรงนี้ไม่มีทุกคน พูดได้ตามปกติเลยนะสบายมากเลยนะจ๊ะเนี่ยก็ จูบ จูบไม่หลุดเลยทุกคน แต่จะเห็นสีนิดนึงนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้ว แทบจะไม่ติดออกมาเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองซับความมันด้วยทิชชู่นะคะอีกสักรอบหนึ่งนะคะว่ามันจะเป็นยังไง อุ้ยน้อยมากทุกคน เนี่ยคือเห็นแบบพอเอาความมันส่วนเกินออกแบบมันจะเห็นแบบนิดเดียวเองนะคะที่มันมีสีแบบออกมานั่นเองนะคะ โอ้ยนะคะ แต่ไม่รู้มันจะติดทนขนาดไหนนะทุกคน แต่เขาเคลมมาว่าติดทนนานอยู่เลยนะคะเออนะเดี๋ยวเราจะมาลองแบบดูดนงดูดน้ำอะไรอย่างนี้ดีไหมเพื่อที่จะทำการทดสอบในเบื้องต้นนะจ๊ะ เชียร์ แทบจะไม่ติดเลยทุกคนเนี่ยมันติดแค่เกาะขอบแก้วตรงนี้นี่เอง เห็นว่าเป็นแบบ ติดเนี่ยนะคะแต่ตรงเนี้ย ไม่มีเลยนะคะแบบเห็นน้อยมากที่แบบปกติอ่ะอ่าลิปสติกอ่ะปกติมันต้องติดแล้วนะคะแต่ตอนเนี้ยไม่ติดเลยแทบจะไม่ติดเลยนั่นเองนะ เห็นน้อยมากทุกคนเนี่ยที่มันเป็นสี ส้มๆแบบเนี้ยในกล้องอาจจะแทบจะไม่เห็นเลยค่ะแต่อันเนี้ยคือเห็นแบบนิดนึงนะคะ แต่มันดูไม่ออกทุกคนอ่ะ ต่อไปนะคะจะมาทดสอบกับหลอดของเรานั่นเองนะคือแกะใหม่หมดเลยนะทุกคนทุกอย่างเนี่ย อืมนี่เริ่มมีเห็นแบบนิดหน่อยนะคะ ถ้าดูจริงจังคือเห็น นี่เห็น นิดนึงนะคะแต่ว่ายอมรับได้ยังติดน้อยกว่าลิปสติกอื่นๆที่เคยใช้มานั่นเองนะทุกคนอ่าสุดท้ายเราต้อง ใส่แมสทุกวันใช่ไหมวันนี้นะคะเราก็เลยจะมาทดสอบการใส่แมสกันนะคะมันจะติดหรือเปล่านะคะนี่คือแมสที่มิวใช้เป็นประจำทุกวันนี่เป็นแมสผ้านะของอ่ามีไปเคยบริจาคเลือดมานั่นเอง นี่นะคะแล้วก็เวลาใช้ชีวิตก็จะแบบพูดอะไรไปแล้วก็หายใจอะไรไปอย่างเงี้ยนะคะแต่มิวจะ ลองทาบดูนะคะว่ามันจะติดออกมาหรือเปล่านะคะ อืมนี่ทุกคนเห็นอยู่นิดหน่อยนะคะ แต่ด้วยความที่แบบ สีมันอ่อนด้วยแหละมันก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นี่ติดมานิดนึงนะคะแต่นี่คือตั้งใจให้มันติดนะทุกคนมันก็เลยดูแบบติดออกมานิดนึงแต่ว่ามันจะมีสีลิปสีอื่นด้วยนะคะ <laughs> ที่มิวเคยใช้มาแล้วนั่นเอง นี่ก็ยังติดอยู่แต่อยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างจะน้อยกว่าลิปสติกอื่นทั่วไปนั่นเองนะทุกคนคืออย่าเพิ่งไปคาดหวังมากมันแบบมันไม่ติดแมสเลยไม่ติดอะไรเลยขนาดนั้นนะคะแทบจะแบบน้อยมากที่มันจะไม่มีอะไรที่มันไม่ติดออกมาเลยนั่นเองนะทุกคนเออนะคะแล้วก็สีเป็นสีที่อ่อนด้วยมันก็เลยอาจจะทำให้ดูสีติดออกมาแต่ว่า จางๆเพราะว่าสีมันอ่อนนั่นเองนะทุกคนถ้าใช้สีเข้มเนี่ยอาจจะแบบ อาจจะมีการติดออกมาบ้างอะไรเงี้ยนิดหน่อยนะคะโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าดีเลยทีเดียวนะสำหรับ โฟร์ ยู ทู Harder Baby นั่นเองนะคะทุกคนลองแล้วรู้สึกว่าไม่ผิดหวังนั่นเองนะคะมาในราคาแค่เจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะช่วงนี้ก็เปิดขายช่วงแรกๆนะก็จะราคาเจ็ดสิบเก้าบาทนั่นเองค่ะแต่ว่าราคาเต็มเขาที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะถ้าจะไม่ผิดนะจ๊ะก็หลังจากที่อามิวได้ทาไปแล้วนะสำหรับ Love Me Harder ทู นะคะของ โฟร์ ยู ทู นั่นเองนะคะตัวนี้นะคะก็ให้ความรู้สึกว่า เขา matte เหมือนกันคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าตัวเนี้ย ติดมันจะติดออกมาเยอะกว่านี่เห็นไหมดูด้านบนมันติดออกมาเยอะกว่า โฟร์ ยู ทู Harder Baby นั่นเองนั่นแหละด้วยความที่สีมันน่าจะเข้มกว่านี่นะคะก็เลยทำให้ติดออกมาเยอะนะแต่มิวคือชอบรุ่นนี้อยู่แล้วไงมันทำให้รู้สึกว่าทาแล้วไม่สีลิปมันไม่ค่อยติดแก้วติดหลอดอะไรเงี้ยอย่างที่เขาเคลมไว้จริงๆนะคะทุกคนทาแล้วรู้สึกสบายปากแล้วก็ไม่เหนียวปากด้วยนะเวลาแบบเม้มปากเม้มอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถไปเลือกสีได้ที่เคาน์เตอร์ โฟร์ ยู ทู นั่นเองนะคะแล้วก็ อีพแอนบอย นะคะแล้วก็วัตสันนะที่มิวไปซื้อมานั่นเองนะทุกคนสีให้ได้เลือกหลายโทนมากๆเลยนะมีทั้งโทนน้ำตาลโทนแดงโทนส้มอ่อนส้มอมชมพูส้มอมเหลืองนะคะน้ำตาลนูดๆอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะคะมีครอบคลุมแทบทุกโทนเลยทีเดียวนะคะที่จะให้ทุกคนได้ไปลองกันนะจ๊ะทุกคนแล้วก็สามารถพกใส่กระเป๋าไปได้ง่ายๆเลยนะคะแต่อีกอย่างหนึ่งที่ควรระวังคือระวังหายเนี่ยนะทุกคนเพราะว่ามันอันเล็กมากนะคะก็เก็บให้ดีกันแล้วกันนะคะอย่าให้มันร่วงอะไรไปนะคะเพราะว่าถ้าร่วงไปแล้วก็อาจจะหายไปได้เลยนะทุกคนเออนะจ๊ะทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะที่มาลองของให้คนได้ดูนะคะเกี่ยวกับ โฟร์ ยู ทู Harder Baby ของ โฟร์ ยู ทู นั่นเองนะจ๊ะทุกคนก็หวังว่าจะชอบกันนะคะแล้วก็สีนี้เป็นสีที่เอ้ยนี่อาจจะใช้ได้บ่อยมากขึ้นก็ได้นะแต่ว่ายังไม่ลองทาแบบเป็นเป็นตอนไม่แต่งหน้าเลยเนาะเดี๋ยวจะมาทาแบบไม่แต่งหน้ากันท้ายคลิปกันนะคะว่าเป็นยังไงนะรวมไปถึงทดสอบความติดทนด้วยนะคะมันจะอยู่ติดทนทั้งวันสำหรับมิวหรือเปล่านั่นเองนะจ๊ะก็ลองไปดูกันท้ายคลิปนะคะเออนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย สีสวยมากทุกคน ไปลองดูนะคะสีนี้เข้ากับสาวผิวสีมากเลยทีเดียวเออ นี่ติดด้วยไหม